เตือนภัย มิจฉาชีพแอบอ้างชื่อผู้อื่น โพสต์ประจาน หวังเรียกเงินไถ่รูป รู้หรือไม่ว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพแอบนำรูปบุคคลอื่น เช่น ญาติ เพื่อน คนใกล้ตัว นำมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย พร้อมเขียนข้อความให้ร้ายหรือหยาบคาย เพื่อทำให้เหยื่ออับอาย และถูกข่มขู่ให้โอนเงินแลกกับการลบโพสต์ อย่าหลงเชื่อและอย่าโอนเงินเด็ดขาดค่ะ วิธีการป้องกันและรับมือ หนึ่ง อย่าโอนเงินให้กับผู้ขู่เด็ดขาด สอง เก็บหลักฐาน แชท โพสต์ และเลขบัญชีธนาคารของคนร้ายเอาไว้ สาม รายงานแพลตฟอร์มให้ช่วยลบโพสต์ประจานได้ค่ะ หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิชออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสอบถามแจ้งเหตุได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สอง กรมประชาสัมพันธ์